ครับ สวัสดีครับ Sorayut Chasombat จากลิมาเปรูนะครับ อยากจะพูดในเรื่องของ การทูต ยุค ห้าจี การแข่งขันเทคโนโลยี ระหว่างประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจนะครับ ว่าจะมีผลกระทบกับการทูตไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือ ผมเข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยคงรู้อยู่แล้วว่าในยุค ห้าจี เนี่ยก็มีการแข่งขันกันอย่างยิ่งนะครับ ระหว่าง ฝ่ายหนึ่งคือสหรัฐอีกฝ่ายหนึ่งคือจีนนะครับ แล้วเรื่องราวของการกระทบกระทั่งกันตอนนี้สูงมากนะครับ ทั้งในเรื่องของ การที่มี sanction ต่างๆนานากับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงบุคคลต่างๆนานาเกิดความตึงเครียดกันนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ expect ได้นะฮะในเรื่องของ การที่ประเทศที่เป็นมหาอำนาจจะพยายามที่จะ maneuver ต่างๆ เพื่อที่ จะ สร้าง แรงกดดันนะครับ ในการที่จะทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยทำตามนโยบายของตัวเอง หรือ หรือเป็นการ advance ในเรื่องของ ผลประโยชน์แห่งชาตินะครับ คือถ้าเราดูแล้วเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของการแข่งขันทางเทคโนโลยี นะครับ ยกตัวอย่าง กรณีที่พูดเนี่ยสหรัฐกับจีนเนี่ย พื้นฐานเนี่ยเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเขามี การแข่งขันในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ โดยมีในเรื่องของ supply chain ในเรื่องของ semiconductor หรือว่าการผลิตสารกึ่งตัวนำเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี นะครับ ก็จะทำให้ความตึงเครียดเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า bottom line คืออะไรนะครับ ผมก็คิดว่า bottom line คือก็ค่อนข้างจะมี consensus ในในในแนวคิดนะครับว่าเราควรจะมีท่าทีที่สมดุลมี balancing act นะครับ ดำเนินนโยบายในเรื่องของความเป็นกลางทางเทคโนโลยีหรือเรียกว่า technology neutrality นะครับ โดย เราก็จะต้องยึดผลประโยชน์แห่งชาติของเราเป็นสำคัญ ยึดในเรื่องของหลักตลาดการค้าเสรีสำหรับภาคเอกชน ในการเลือกหุ้นส่วนทางธุรกิจ เพื่อที่จะไม่ให้ มหาอำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเคลือบแคลงสงสัยไทย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะต้องไม่ให้มีการ ใช้เทคโนโลยีนะครับในการที่จะสอดแนมแล้วก็โจมตีไทยนะครับถ้าถ้าเรามองเนี่ยประเทศอื่นๆเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่น เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ไต้หวัน ซึ่งในอดีตเนี่ย ก็ครอบครองสัดส่วนการผลิตเซมิคอนดักเตอร์มากกว่า ตีซะว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกนะครับ ในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ สามประเทศเนี่ยนะครับ ก็จะ ไคือคือในกรณีไต้หวันก็ไม่ได้เป็นประเทศนะเป็นเป็นเรื่องของ เขตเศรษฐกิจ สามกลุ่มเนี่ยนะครับก็สามกลุ่มเศรษฐเขตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับทั้งประเทศด้วยนะครับก็จะมีความสำคัญในฐานะที่เป็น เป็น alliance นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีเป็นเรียกว่า Tech Alliance ที่ที่จำเป็นนะครับทั้งกับทั้งสหรัฐทั้งกับจีน ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าในแง่ของของความร่วมมือเนี่ย ไทยก็คงต้องอาศัยความร่วมมือที่เป็นมิตรกับ กับทุกประเทศนะครับอาศัยอาเซียนนะครับในการที่จะสร้างเครือข่ายด้านเทคโนโลยีนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่ เราก็พยายามดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพยายามดำเนินการเชิงรุกในการที่จะ ดึง ภาคเอกชนนะครับเข้ามาลงทุนเทคโนโลยีในไทยนะครับมาลงทุนใน อี อี ซี ลงทุนในไทยหรือเขตอื่นๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราก็คงต้องมีความพร้อมในการที่จะเตรียม ปฏิสัมพันธ์กับพันธมิตรในเรื่องของ global supply supply chain นะครับในในด้านเทคโนโลยีก็รวมทั้งไอ้เรื่องของการที่จะพิจารณาเข้าเป็นสมาชิกความตกลง อย่างเช่น ซี พี ที พี พี นะครับก็อาจจะเป็นเป็นสิ่งที่เรา ต้องคิดนะครับเรื่องของ Cyber Security ตอนนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งในเรื่องของการแข่งขันยุทธศาสตร์ระหว่าง มหาอำนาจนะครับก็ แม้ว่าไทยไม่ได้เป็นเป้าหมายในการโจมตีทาง Cyber Security แต่ก็อาจจะถูกใช้เป็นฐานได้ดังนั้นฝ่ายไทยก็ต้องสร้างความ ตระหนักรู้เกี่ยวกับภัยนี้นะครับให้กับ สาธารณชนให้กับ stakeholder ของเราในประเทศไทยนะครับนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงการต่างประเทศได้มีการจัดสัมมนากันนะครับแล้วก็ได้เชิญ speaker ได้เชิญวิทยากรมาเป็น บุคคลที่ถือว่ามีความรู้ความรู้ความรู้ความสามารถสูงนะครับเพราะว่า ในในเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยนะครับเราก็ได้รับฟังมาพอสมควรนะครับ ดังนั้นก็ ต้องมาดูว่าเมื่อมีเทคโนโลยี ห้าจี เรื่องของความสามารถในเรื่องไซเบอร์ เรื่องของการที่ทั้งสองฝ่ายพยายามแข่งขันกันทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี supply chain นะครับ เราจะอยู่ตรงไหนนะครับก็คือ เราก็ต้องมองว่า ในในผลของการสัมมนาเนี่ยนะครับที่ speaker พูดขึ้นมาผมก็พยายามจะ พยายามที่จะ summarize นะครับก็คือบอกว่าไทยมีสถานะของความเป็นผู้รับทางเทคโนโลยีนะครับในช่วง แปด ปีที่ผ่านมาเราก็ พยายามเพิ่มการลงทุนด้านการวิจัย อาร์ แอนด์ ดี จากสมัยก่อน ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับก็ถ้าถ้าจะว่าไปก็ใกล้เคียงกับเกาหลีใต้ในช่วงแรกๆของการพัฒนาประเทศดังนั้นเนี่ยเรื่องของการลงทุนในด้านวิจัยในด้านพัฒนาอย่างเช่นว่า พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนนะครับก็เรื่องของระบบ ห้าจี ตอนนี้ถ้าจะว่าไปบริษัทหัวเว่ยเนี่ยเข้ามาประกอบกิจการในไทยมา ตีซะว่า มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็ หากบริษัทต้องยกเลิกกิจการก็จะมีผลกระทบกับบริษัทโทรคมนาคมของไทยนะครับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเรื่องของ อี วี จีนกับประเทศหลายประเทศเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของแร่ธาตุลิเธียมนะครับก็จะมีบทบาทมากขึ้นในอุตสาหกรรมตรงนี้ผมก็คิดว่าในแง่ของลาตินอเมริกาก็คงจะมีบทบาทมากขึ้นเพราะว่ามี ลิเธียมนะครับเรื่องของการพัฒนาห่วงโซ่อุปทาอุปาทานนะครับ เรื่องของ supply chain สหรัฐก็จะส่งเสริมความร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อปกป้องห่วงโซ่อุปทาน ใน สี่ อุตสาหกรรมหลัก อย่างเช่นเรื่องของ Semiconductor Rare Earth เวชภัณฑ์ แบตเตอรี่สำหรับ อี วี นะครับเรื่องของ Big Data ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ไทย ก็อาจจะยังขาด ผู้เป็น regulator ด้านการค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ก็ก็คงอาจจะต้องดูตรงนี้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เทคโนเทคโนโลยีนี่ก็จะช่วยในเรื่องของการลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกส่งเสริมการพัฒนาเกษตรของไทยนะครับก็ถือว่า ถ้ามองไปเนี่ยไทยมีความล่าช้า ยี่สิบ ปีในการพัฒนาความมั่นคงทางไซเบอร์นะครับ cyberspace Cyber Security นะแต่ว่าก็มีความพยายามนะครับมีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์นะครับ มีพรบความมั่นคงทางไซเบอร์ปี หกสิบสอง มีกลไกด้านกฎหมายนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของบุคลากร ที่มีความรู้ความมั่นคงด้านไซเบอร์เนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการที่ที่เราจะ เอาตัวรอดจากการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ของประเทศมหาอำนาจนะครับคือถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราไม่ได้เป็นเป้าหมายของการโจมตีด้านไซเบอร์ แต่ก็ ไม่แน่นะไทยก็อาจจะถูกใช้เป็นฐานในการโจมตี ทางไซเบอร์ต่อบุคคลต่อประเทศที่สามนะครับประเด็นความ มั่นคงเรื่องไซเบอร์เนี่ยนะครับก็จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับประกอบการตัดสินใจการลงทุนในอนาคตอย่างเช่นมีบริษัท ของไทยนะครับบริษัทโทรคม telecom ของไทยเนี่ยก็จะต้องเอ่อ ดูนะครับ ในในเรื่องของ ความปลอดภัยของการใช้อุปกรณ์ อย่างอย่างของหัวเว่ยเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาก็ก็ยังพบว่า so far so good นะครับ so far so good ก็ยังไม่พบว่ามีการส่ง ชุมสายโทรศัพท์จากไทยไป ไปที่ จีนนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยี ห้าจี ของทุกค่ายเนี่ยก็มีจุดอ่อนจุดแข็งแตกต่างกันคือถามว่าเราจะห้าม Cyber Attack นะฮะในการที่จะไม่ให้มีการโจมตีได้ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าก็คงจะให้มันน้อยที่สุดนะครับก็ เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่า key takeaway นะครับ key takeaway ก็เป็นที่รู้กันว่าหนึ่งเราก็ต้องมี balancing act นะครับก็มีความเป็นกลางในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเรียกว่า technology neutrality นะครับก็ผลประโยชน์แห่งชาติของเราเนี่ยเป็นสำคัญนะครับยึดอาเซียนในการที่จะเป็นแกนกลางในการดำเนินความสัมพันธ์ต่างๆนะครับแล้วก็ ผู้เล่นสำคัญอย่างเช่นว่าไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ เราก็ต้องสร้างเครือข่ายไว้นะครับพยายามดึงเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมผมคิดว่าตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ น่าคิดนะครับคือตอนที่กระทรวงต่างประเทศจัดเนี่ย เรื่องนี้ก็ เป็นเป็นการจัดสัมมนาที่ กระทรวงต่างประเทศเนี่ยทำอยู่ประจำนะครับ เพราะว่า กระทรวงต่างประเทศเนี่ยมีศูนย์ศึกษาการต่างประเทศนะครับ เป็น think tank นะครับในการที่จะ คิดในเชิงยุทธศาสตร์การต่างประเทศเรื่องผลประโยชน์แห่งชาติในเรื่องของการต่างประเทศนะครับ แล้วก็ได้เชิญคนที่มีความรู้ความสามารถมาอย่างเช่นว่า ดรพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์นะครับ อดีตรัฐมนตรี ดิจิทัลนะครับ พลโทปรัชญาเฉลิมวัฒน์ เลขาธิการคณะกรรมการรักษาความปลอดภัย ไซเบอร์แห่งชาตินะครับคุณสุภวุฒิสายเชื้อที่ปรึกษาสถาบันวิจัย ภัทรนะครับกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรนะครับแล้วก็คุณประเทศตันกุรานันท์จากบริษัท Total Access Communication นะครับก็ เนี่ยเราได้ความรู้มากมายนะครับได้ความรู้มากมาย คือทางกระทรวงต่างประเทศก็มีคนไปนั่งฟังนะครับมาจาก หลายกรมกองนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องต้องฟังแหละต้องฟังตอนนี้ ฟังแล้วก็มานั่งนั่งคิดนั่งวิเคราะห์นะครับในเรื่องว่าจะทำยังไงที่จะ ให้ไทยเนี่ยได้รับผลประโยชน์คือผมก็คิดว่าเรื่องของเทคโนโลยีก็อันหนึ่งนะครับผมก็พูดหลายครั้งในหลายคลิปว่าเทคโนโลยีก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็ตัดสินกันที่คนนั่นแหละนะครับเรื่องคุณภาพของคนเรื่องของแท็กติก เรื่องของยุทธศาสตร์นะครับในการที่จะนำพาประเทศไปคือการแข่งขันเทคโนโลยีเนี่ยยังไงก็เป็นเรื่องหน้าหน้าตาของประเทศมหาอำนาจตั้งตั้งแต่สมัยก่อนที่ ที่สหรัฐก็แข่งกับสหภาพโซเวียตใช่ไหมครับตอนนี้ก็ต้องแข่งกับจีนนะครับก็ ตอนนี้ก็ดู ห้าจี อนาคตก็ต้องเป็น หกจี นะครับคือ คือเนี่ยทุกคนก็ต้องมองนะครับคือ เขาก็ต้องมองในเรื่องของการสร้างเครือข่ายทางเทคโนโลยีนะครับบางคนเนี่ยมีความสามารถในการสร้าง network แต่บางคนเนี่ยมีศักยภาพในการสร้าง เทคโนโลยีแต่ในเรื่องของ ห้าจี เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือสารกึ่งตัวนำหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์นะครับซึ่ง เป็นส่วนประกอบของชิปนะครับแต่ว่าในวันนี้ขณะนี้เนี่ยสหรัฐก็ยังมีความได้เปรียบจีนนะครับเพราะว่าจีนก็ต้องพึ่งพาการนำเข้าชิปจากต่างประเทศนะครับ ก็ก็ในส่วนนี้ก็ต้องยอมรับว่าสหรัฐเนี่ยมีมี สิ่งที่เหนือกว่าเยอะนะครับก็ มีพันธมิตรเยอะนะครับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ทุกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าช่วงช่วงแรกๆก็ ตีซะว่าช่วงยุค เจ็ดสิบ ก็เป็นยุค engagement นะครับ ยุค แปดสิบ เป็นยุคสร้าง partnership ตั้งแต่ ตั้งแต่ ปี ห้าสาม เป็นต้นมาเนี่ยที่ผมก็เคยพูดบอกว่าผมเห็นจีนเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจที่ที่ขึ้นมาอย่างชัดเจนเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าสาม เป็นต้นมาเนี่ย ตอนนี้จีนกับสหรัฐก็เรียกได้ว่าเป็น rival นะฮะเป็น rival แต่ในขณะเดียวกันก็ยังไม่ทิ้งความเป็น partnership strategic partnership เพราะว่าคือในแง่ของสหรัฐเนี่ยสหรัฐมีเศรษฐกิจถดถอยนะครับจีนเนี่ยมี การเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องก้าวกระโดดนะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐก็ยังไม่เคยเห็นว่ามีประเทศใดที่เป็นคู่แข่งของตัวเอง อย่างนี้มาก่อนนะฮะในช่วงของ สหภาพ โซเวียตก็ยังห่างๆนะครับอย่างอย่างตอนที่จีนเนี่ยเข้า ดับเบิลยู ที โอ ตอนแรกๆเนี่ย เศรษฐกิจของจีนเนี่ยคิดเป็นเพียงหนึ่งในเก้าของ จี ดี พี ของสหรัฐนะครับแต่วันนี้นะครับวันนี้เศรษฐกิจของจีนเนี่ยเทียบเท่าของสหรัฐแล้วนะครับ ก็ ก็เนี่ยนะฮะก็ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสหรัฐก็มีความเกรงอยู่พอสมควรนะครับในในยุคนี้เราก็จะเห็นว่า ทางสหรัฐนี่ก็พยายามที่จะ หาทางนะครับในการที่จะพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีของตัวเองนะครับก็ ก็เราก็เป็นที่เข้าใจได้นะครับ ส่วนเรื่องของ partnership ก็แน่นอนเราเราจะเห็นบุคคลระดับสูงนะครับระหว่างประธานาธิบดีกับประธานาธิบดีคุยกันทางโทรศัพท์อยู่เป็นประจำนะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับต้องเปิด ช่องทางให้มีการพูดคุยกันแล้วนอกจากนั้นเนี่ย key key man เนี่ย key person ในเรื่องของการต่างประเทศเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับอย่างกรณีของสหรัฐก็ หลายคนที่ผมยกตัวอย่างนะครับที่ที่ มีพื้นฐานทางด้านกฎหมายมาจบ เจ ดี มายกตัวอย่าง นาย แอนโทนีบลิงเคนนะครับ คุณเจคซูลิวานนะครับ เหล่านี้นะครับก็ก็อยู่ในแวดวงของด้านการต่างประเทศมาพอสมควร แล้วก็คุณเคิร์ตแคมเบลนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นสามคนในการขับเคลื่อนนโยบาย ของสหรัฐใน ในโลกนี้ส่วนสำหรับภูมิภาคเนี่ย ในเอเชียเนี่ยเราก็อาจจะมองว่าคุณเคิร์ตแคมเบลกับคุณเจคซูลิแวนเนี่ยก็อาจจะมีบทบาท มากทีเดียวนะครับ เรื่องของ เทคโนโลยีเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ต้องคิดนะครับ หลายท่านก็เคยเคยถามผมว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับ กับการทูตไหมนะครับ ในเรื่องของการทูตในเนื้อแท้ classic diplomacy เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ในเรื่องของเชิง science diplomacy เชิงการนำเทคโนโลยีเนี่ยมามาเป็นเครื่องมือในการแข่งขันเนี่ยก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ รวมทั้งอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของการค้าการลงทุนอาจจะเกิดเรื่องของ non-tariff barrier นะครับก็เป็นสิ่งที่ ต้องดูต้องดูนะครับเรื่องของ เทคโนโลยีเนี่ย หากเรา ดูว่าเราเป็นผู้รับเนี่ยนะฮะเราจะทำไงให้สถานะของเราดีขึ้นเราก็ต้องมีการลงทุนมีการวิจัยมีการพัฒนาใช่ไหมครับอย่างสาขาสำคัญยกตัวอย่างสิบสองสาขา สาขาแรกคือพลังงานพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นเป็นพลังงานหมุนเวียน renewable energy มีราคาถูกมีประสิทธิภาพนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าเป็นยังไงแนวโน้มตอนนี้สหรัฐก็มีความกังวลด้านด้านที่จีนเนี่ยมีมีความก้าวหน้ามากในการ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เรื่องถัดมาเรื่องอวกาศการปล่อยดาวเทียม Starlink นะของคุณอีลอน มัสก์ ก็เป็นดาวเทียมที่มีวงโคจรระดับต่ำ Low Earth Orbit นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่จะเป็น สิ่งที่กระทบกระเทือน disrupt หลายอย่างทีเดียวนะครับก็เรื่องของการสื่อสารอะไรก็จะดีขึ้นเรื่องของ ห้าจี ห้าจี ไทยก็ใช้งบประมาณมากในการประมูลเทคโนโลยี ห้าจี นะครับ ไทยก็มองในเรื่องของการนำ ห้าจี มาใช้ในการพัฒนาประเทศ ห้าจี ก็มีหลาย band นะครับ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ สองพันหกร้อย สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่เป็น High Band นะครับก็เนี่ยแหละฮะก็ก็พยายามดู อีกเรื่องหนึ่งรถยนต์ไฟฟ้า Electronic Vehicle อี วี นะครับโดยที่ถ้าจะมองดูผู้ประกอบการส่วนใหญ่ของไทยเนี่ยไม่ค่อยกล่าวถึงระบบ อี วี เพราะลงทุนในเรื่องของ รถในเครื่องสันดาปมากไปนะครับก็ไปพูดถึงเรื่องรถยนต์ไฮบริดครับแต่ว่าภาครัฐ ภาครัฐเนี่ยยังไงในท้ายที่สุดก็คงหนีไม่พ้นที่จะไปดูเรื่อง อี วี นะครับแล้วก็เมื่อเมื่อพูดถึง Electronic Vehicle อี วี เนี่ยเรื่องของการใช้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียม ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องของ supply chain supply chain ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องดูนะครับเรื่องของ ความมั่นคงไซเบอร์เรื่องของ fintech เรื่องการเงินเรื่องของ big data เรื่องของ climate change เรื่องของ การเพิ่มผลิตภาพเรื่องของ social media เรื่องของ healthcare นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไทยเนี่ยยังไงก็คงหนีไม่พ้นนะครับแล้วก็ เราต้องพยายามดูตัวเราอะในเมื่อเรายังเป็นประเทศผู้รับเทคโนโลยีอยู่นะครับจะทำยังไงนะครับก็มองที่ความเป็นกลางนะครับ ยกเว้นว่าวันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยที่ที่เรา มีความสามารถในการที่จะทำของของเราเองได้แล้วนะครับวันนั้นก็อาจจะเป็น มันอาจจะเกิดขึ้นในในอนาคตนะครับ ซึ่งเป็นผลจากการค้าการลงทุนการใช้ diplomacy การใช้การทูตปัจจุบันนะครับในการที่จะนำพา ประเทศไทยสร้างความสัมพันธ์นะครับ เมื่อมีความสัมพันธ์ดีตอนนี้เราก็ต้องพูดว่าประเทศไทยมีความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมกับทุกประเทศเมื่อมองดูโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เกิดความตึงเครียดทางการทูตกันเดี๋ยวก็มีการ ไล่ทูตออกเรียกทูตกลับมา consult นะครับมี megaphone diplomacy กล่าวหากันต่างๆนานาในพื้นที่สาธารณะ บางประเทศก็กล่าวหาสถานทูตต่างประเทศบอกว่าเออพวกคุณเนี่ยทำตัวรุ่มร่ามนะฮะใช้โซเชียลมีเดียมาว่าคนของผมอะไรอย่างวุ่นวายเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่เป็นเป็นยุคใหม่จริงๆนะเป็นยุคใหม่จริงๆในในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมก็บอกว่า เราก็ยังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนานละที่ยังไม่ได้เจอแบบนี้มาก่อนนะครับในยุคสงครามเย็นก็มีการเชือดเฉือนกันแหละแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาสู่อีกแบบหนึ่งแต่ว่า พื้นฐานของการแข่งขันเนี่ยมามาอยู่บนพื้นฐานที่ว่า มหาอำนาจเนี่ยเขาพยายามแข่งกันว่าใครจะเก่งกว่านะครับเพื่อที่จะสร้างมวลหมู่พันธมิตรขึ้นมานะครับไทยเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงตรงนี้ว่าตราบใดที่เรายังเป็นผู้รับอยู่เราก็ต้องพยายาม balance มี balancing act แล้วก็ไม่ใช่ไทยคนเดียวนะครับ คือถ้าดูประเทศแถบลาตินอเมริกาก็มี balancing act แบบนี้ระหว่างการแข่งขันของสหรัฐกับจีนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นนะฮะ ในลาตินอเมริกาเปรูโคลัมเบียโบลิเวียเอกวาดอร์ทุกประเทศแถบนี้เป็นกันหมดแล้วไม่ใช่ลาตินอเมริกาผมคิดว่า แอฟริกาเอเชีย ยุโรปนะครับยุโรปแน่นอนยุโรปก็ต้องไปกับสหรัฐใช่ไหมครับแต่ว่ายังไงเนี่ยในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจต้องยอมรับว่าจีนเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจเขาใหญ่มากเนี่ย ยังไง จีนก็ต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะมองข้ามได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่ผมอยากจะพูด สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ